สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง
พลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นกล่องพัสดุ ที่จาก คุณแม่สาลี่นะคะ ที่ส่งมาให้2 วันแล้วนะคะ2 วันแล้วยังไม่มีเวลาแกะเลยนะคะ ต้องกราบขอประทานโทษมากๆด้วยนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณคุณแม่สาลี่มากๆนะคะ ที่รักและเอ็นดูครอบครัวของเรานะคะ ที่รักช้าง ส่ง ของมาให้ทั้งคนทั้งช้างนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะแกะกล่องพัสดุแม่ควานก็ต้องขอแจ้ง นี่นะคะ คะแนนที่แม่แม่ FC ฝากมาทาง ช่องต่างๆนะคะ ตั้งแต่ที่เราสูญเสีย ลูกของเจ๊พรทิพย์ก็คือน้องพังสายลมนะคะ ก็วันจันทร์จะครบ1 อาทิตย์แล้วที่เราสูญเสียน้องไป สูญเสียไปเมื่อวันที่8เดือนพฤศจิกายนนะคะ แล้วก็จะมีแม่แม่ FC จาก ช่องอื่นๆมอบคะแนนมาให้นะคะ เป็นขวัญและกำลังใจแล้วก็ฝากซื้อกล้วยอ้อยให้กับเจ๊พรทิพย์นะคะไปยืนนี่ ก็จะมีทางช่องแม่ป๊อปน้องอลินนะคะ 1,000 คะแนนนะคะแม่ควานก็ไม่ทราบนะคะว่าเป็นFC ท่านไหนนะคะ เพราะว่าแม่ควานไม่ได้ไปรับด้วยเนาะแล้วก็ ปั๊มมี่หันหลังทำไมลูกแล้วก็ทางช่องโมเมนะคะ3 ซองนะคะ แล้วก็ช่องน้องมากมี1 ซอง 1,000 คะแนนนะคะ ทางช่องน้องโมเม3 ซองนี้จะมี 1,000 คะแนน แล้วก็500 คะแนน2 ซองนะคะ แล้วก็พี่ยานะคะ FC พี่ยา คุณพัทรกร 1,000 คะแนนนะคะ แล้วก็คุณแม่สุภาพนะคะ 1,000 คะแนนกวยอาเจียงนะคะ ซิ่ง 500 คะแนน คุณวนัญญาพี่หนูเล็กนะคะ500 คะแนน คุณสมฤทัย300 คะแนน คุณสุ ทชา200 คะแนน คุณสุรศรี FC ห้วยขวางนะคะ500 คะแนน แล้วก็พี่ภาพนะคะ100 คะแนน อันนี้ก็จะเป็นคะแนนที่แม่แม่ FC ส่งมาให้นะคะ ก็ FC ก็บอกว่าให้ ซื้อกล้วยให้กับพรทิพย์แล้วก็ฝากทำบุญ วันไหนที่แม่ควาน ทำบุญไปถึงน้อง พังสายลมก็ฝากคะแนนนี้ ซื้อของ ถวายพระแล้วก็ร่วมทำบุญกับครอบครัวของเราด้วยนะคะ แม่ควานก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคะแนนเลยนะคะ สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะ แต่ถ้ามีรายชื่อแม่ FC ท่านไหนตกหล่นก็ทักมาทางแม่ควานได้เลยนะคะ แม่ป๊อปน้องอลินนะคะ ช่องโมเม ช่องมากมีพี่ยาพัทรกรนะคะ คุณพี่สุภาพกวยกรกวยซิ่งนะคะวนัญญาพี่หนูเล็กนะคะ คุณสมฤทัยคุณสุทชา คุณแม่สุรศรีนะคะห้วยขวางคุณพี่ภาพนะคะกราบอนุโมทนาบุญทุกๆคะแนนเลยนะคะ สาธุค่ะ เด็กๆขอบคุณคุณแม่สาลี่ก่อนแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยกลังลงก่อนปั๊มมี่
เอาข้างล่างก่อนเหรอ
ยกลังลง
เดี๋ยวเราจะแกะข้างล่าง
เรียกพ่อมาสิเรียกพ่อมาด้วย
อ๋อ
อ๋อ
แม่
เรียกพ่อมาด้วยเรียกพ่อมาด้วย โอ้น้องแก้มบุ๋มทำไมสวยจังเลยวันนี้โอ้ดูที่คาดผมนะคะกับชุดนี่ก็เป็นที่แม่ FC ส่งมาให้นะคะคุณแม่สาลี่นะคะคาดผม
เอ๊ะ
ดู แกะกล่องก่อน
อันนี้กันเหรอ
อันไหนก็ได้ลูกอันไหนก่อนก็ได้แล้วแต่
เอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อน
ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณแม่สาลี่นะคะกล่องใหญ่มาก กล่องใหญ่มากๆเลยนะคะระวังมือนะปั๊มมี่ ควานโอ๊ตทำไมไม่นั่งลงลมมันเย็นบ่ ฮะ ไม่มีเวลาแกะกล่องเลยนะคะนี่โอ้อะไรน้องอะไรลูก หนึ่ง
สอง
สอง
สาม นี่ขนม
ดูปั๊มมี่ ดู
มีอะไร
เยลลี่ แกหมุมเยลลี่หรือเปล่า
อ่าน วิตามินซีแบ่งให้นะ
เอาปั๊มมี่เอาออกไปข้างนอกก่อนลูกเอาออกไปข้างนอกก่อน ในถุงนั่นคืออะไรลูก
มันคือวิตามินซี
โอ้วิตามินซี แล้วพ่อก็แกะกล่องที่สองนะคะนี่ เยลลี่เยลลี่เยลลี่ ขอบคุณแม่สาลี่หรือยัง
ขอบคุณค่ะมีอะไรอยู่ข้างในครับ
เอาเปิดอะนั่นน่ะ เดี๋ยวลุ้นของพ่อก็ได้นะ
อ๋อก่อนดู
น้องแก้มบุ๋มมาทางนี้นี่ไปข้างหลังพี่ปั๊มมี่น่ะ เรามาลุ้นกันนะคะว่ากล่องนี้คือ
เห็นแวบ
ชอบอันเนี้ยแม่
นะ
เนี่ย
ชอบมาก
นะฮะ
อ้าวกล่องต่อไป
อ่า
ผ้าห่ม
ผ้าห่มเอาออกมาดูอ่ะผ้าห่มช้างด้วยนะผ้าห่มช้าง
อันนี้ก็มี
นั่นแหละออกมาดูก่อนผ้าห่มช้างเป็นยังไงแม่ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน โอ้ผืนใหญ่มาก
เก๋ไหม
เอาลองดูลูกลองดูนี่นะคะคุณแม่สาลี่ส่งผ้าห่มช้างมาให้กับ ช้างทั้งสามเชือกนะคะจะมีคุณปู่สำเภาทองคุณตาจอคือนะคะแล้วก็คุณปู่ชุมพลนะคะ
โอ้ย
ต้องกราบขอบพระคุณมากๆแล้วนี่ครั้งแรกนะคะที่แม่ควานเห็นผ้าห่มช้างนี่เขาว่าปีนี้อากาศหนาวนะคะ
ถ้าคนนอนได้เลยนะเนี่ย
ฮะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็จะมีคลิปที่เราเอาผ้าห่มไปมอบให้กับช้างแล้วนะคะแล้วก็จะให้ทางควานเขาห่มให้กับช้างว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ
โหใหญ่มากเลย
โอ้ใหญ่มากน้องแก้มบุ๋มห่มน้องแก้มบุ๋มสิ ใหญ่จริงๆ อ้าวหายไปไหน
บ้านดี
หายใจออกไหมนั่นหายใจออกไหมนั่น
อ๋อ
โอ้ออก <laughs> อับดุลเลย อับดุลเลย
ทำแล้วจับได้
โอ้ถ้าจะอุ่นอยู่เป็นไงควันโนตเคยเห็นไหมผ้าห่มช้าง ฮะ
นอนสบายมากเลยผ้าห่มช้าง
จะเคยเห็นผ้าห่มช้างบ่
เอา เหรอ
เฮ้ย
โอ้เคย อย่าใช้มือข้าง ขวาบ่อยเด้อ
พับเฮ้ยพับพับ
จะมีทั้งหมด3ผืนนะคะ3ผืนน้องแก้มบุ๋มออกมาลูก
เหมือนทับไอ้ตรงไอ้ตอนตักข้าวแม่
นี่นะคะในนี่ก็มีนะคะอีก2ผืน
ดึงให้ตึง
ใหญ่มากอุ้ยเดี๋ยวยังไงแม่ควานจะทำคลิปให้แม่ FC ได้ชมนะคะว่า ผ้าห่มช้างเป็นยังไงที่แรกคุณแม่สาลี่ก็ถามนะคะว่า
วางดึงมือตึง นี่
เอาให้พี่ใหญ่ไหมเอาให้พลายศิริมงคลไหมแม่ควานบอกว่าไม่เอาดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนแม่วาดแย่งนะคะ <laughs> แม่วาดว่ามีอะไรอยู่ ในร่างกายสามีเขาอีก เดี๋ยวเขาจะแย่งเอาไปอีก ก็เลยแบบว่าเอาแค่3เชือกก่อนเนาะ ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่สาลี่มากๆเลยนะคะที่รักและเอ็นดูช้างนะคะ ลองดูว่าช้างเขาจะห่มแบบไหน เราจะส่งต่อเชือกไหนเชือกแรกดี ฮะ
พายจอคือใกล้ที่สุด
โอ้ โอ้พลายโชคคือใกล้ที่สุด
มารีวิวขนม
โอ้มารีวิวขนมชอบมาก
ใช่
น้องปั๊มมี่ชอบอะไรมาก วันนี้ก็มี คุณพ่อปริญญานะคะส่งขนมมาให้กับเด็กๆเหมือนกันคุณพ่อบอกว่าไม่ต้องทำคลิปนะคะต้องยังไงก็กราบขอบพระคุณคุณพ่อปริญญามากๆเลยนะคะขนมปังแบบช็อกโกแลตเด็กๆชอบมากเลย
ของคริสต์มาสใช่ไหม
อ่าน
แล้วก็
เย็น
ให้น้องก้าว
รู้แล้วว่ามี่จะอ่านนะไม่โนโว
อ่านสิ
อ๋อ
ซีเลย
มีจดหมายด้วยบอกอ่ะไหน
เยลลี่ถุงเล็กกับวิตามินซีแบ่งให้น้องก้าวกับขวัญข้าว ด้วยนะคะลูกควานจอ
อ๋ออ๋อลูกพันโจด้วย
ด้วย ห้ามกินเกิน 10เม็ดต่อวัน
เยลลี่เยลลี่
โอ้นี่วิตามินนี่ใช่ไหม
วิตามินซี
นี่เยลลี่นี่นะ นี่เยลลี่
โอ้วิตามินซีกล่องใหญ่มาก
เยลลี่นี่เยลลี่
ไม่ใช่มีอันนี้
เยลลี่เลย
ถูกอันนี้มันเยลลี่บ่เยอะ ไม่ใช่เยลลี่
โอ้
อันนี้ไงบุ๋มที่หมีที่เราเอาไปย่างมันยืดมากๆ
<laughs> กลับขอบพระคุณคุณแม่สาลีมากๆเลยนะคะที่รักและเอ็นดูเด็กๆไม่ว่าทาง ลูกของควานจอคือแล้วก็น้องก้าวแล้วก็
ขวัญข้าว
น้ องขวัญข้าวนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
พรุ่งนี้ค่อยกิน
โอ้ดูน้องปั๊มมี่ชิมแล้ว อุ้ยดูทำหน้าไม่พอใจน้องแก้มบุ๋ม
ผมอยากกินนี่แหละ
โอ้อันนี้ค่อยกินพรุ่งนี้เดี๋ยวกินข้าวก่อน แอมอร่อยเขาว่าอร่อย กราบขอบพระคุณคุณแม่สาลีมากๆเลยที่รักและเอ็นดูเด็กๆนะคะ
ขอบคุณหรือยังขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
น้องปั๊มมี่เคยเห็นผ้าห่มช้างไหม แก้มบุ๋มเคยเห็นไหม โอ้แม่ก็เคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันเลยนี่ผ้าห่มช้าง
นึกว่าจะเขาให้
เพราะว่าแถวภาคอีสานนะคะนี่ไม่เคยมีผ้าห่มช้างนะคะนี่ครั้งแรกนะคะครั้งแรก ลองดูว่าเขาจะห่มกันยังไง แล้วลองดูต้องลองดูยังไงก็ต้องมีคลิปต่อไปนะคะนี่
ให้ช้างลองก่อนหรือเปล่า
แค่โยนผ้าใส่หลังช้างก็ได้แล้ว
แล้วต้องมัดมีเชือกมัดด้วยโอ้สุดยอดเลย ตื่นเต้นมากเลยตื่นเต้นแทนช้าง <laughs> ว่าจะให้พี่ใหญ่ก็เกรงใจแม่ว่าเดี๋ยวแม่ว่าจะดึงเอาไปห่มเอง มันต้องผูกมันต้องให้กับที่ว่าช้างผูกอยู่เชือกเดียวนะคะถึงจะได้ โอ้ดูเทแต่ยังไงก็จะจัดแบ่งให้กับเด็กๆด้วยนะคะคุณแม่สาลีกลับขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคลิปนี้ดีต่อใจมากเลยเด็กๆชอบมากเลยนะคะขอบคุณไปยัง คุณพ่อปริญญามากๆนะคะที่ส่งขนมมาให้เด็กๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณคุณแม่สาลีอีกครั้งนะคะแล้วก็ขอบพระคุณทุกๆคะแนนนะคะที่ส่งมาให้กับครอบครัวของเรานะคะเพื่อที่จะ ร่วมด้วยร่วมอนุโมทนาบุญที่จะทำบุญให้กับน้อง สายลมนะคะพังสายลมลูกของเจ๊พรทิพย์นะคะ วันจันทร์ก็จะครบ1 อาทิตย์แล้วที่ พังสายลม
จากไป
เสียนะคะ
อยากกิน
ขอบคุณทุกๆคะแนนเลยสาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆคะแนนด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ1ไลค์ก็คือ1กำลังใจนะคะดูน้องแก้มบุ๋มกลัวหมด เรียนแล้วเรียนอีก สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ
น้องแก้มบุ๋มสวัสดีก่อนลูก